ใครหากระบะแคปยกสูงช่วงล่างแน่นนะคะ แล้วก็ราคาดีนะ ต้องคันนี้เลย คันนี้เป็น MITSUBISHI TRITON นะคะ ตัวนี้เป็นตัว 2.4 นะคะ GT Plus เป็น Mega Cab GT Plus นะคะ ก็คือกระบะแคปนั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นกระบะแคปนะทุกคน แล้วก็จะได้เป็นตัว Mega Cab 2.4 GT Plus ด้วยนะ เป็นแคปเปิดได้แบบยกสูง ทุกคนโบจะบอกว่าถ้าใครเคยขับมิตซูเนี่ยทุกคนจะรู้เลยนะคะว่า feeling การขับขี่เอยอะไรเอยเนี่ยมันดีมากๆ แล้วก็ที่สำคัญคันนี้นะคะ มาพร้อมกับนะคะ รถที่เปิดแคปได้แล้วแบบนี้นะ แล้วก็ได้ตัวท็อปด้วย ตัวท็อปให้อะไรบ้างสำหรับตัว 2.4 GT Plus Mega Cab นะคะ ก็จะให้ในเรื่องของกล้อง 360 องศา พวงมาลัย multifunction นะคะ เกียร์ระบบเกียร์อัตโนมัตินะคะ คันนี้รู้สึกจะเลขไมล์หลักหมื่นเท่านั้นประมาณ 60,000 กว่าโลค่ะ ราคาหน้าป้ายนะคะ ปกติคันนี้นะคะ อยู่ที่ประมาณ 567,000 แต่ว่าขอคนที่มาจากคลิปนี้เท่านั้นเหมือนเดิมเลยค่ะ เดี๋ยวเทราคาให้พิเศษเลยกว่า 100,000 บาทให้จริงๆ แต่ว่าต้องมาจากคลิปนี้เท่านั้นนะ ไม่มีเงื่อนไขอะไรซ่อน ไม่มีการบวกเพิ่ม ไม่มีการบวกดอกเท่าไหนเท่านั้นเลย คันนี้นะคะพ่อค้าแม่ค้าพ่อขายแม่ขายรับเหมาก่อสร้างนะคะ หรือว่า ใครที่อยากได้กระบะขับเอาไว้ใช้งานเป็นอเนกประสงค์ได้เลยเนาะ คือไม่ได้อยากได้4ประตูเพราะว่าภาษีแพง ก็มาเลือกเป็นกระบะแคปภาษีก็ถูกกว่านะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยให้ความอเนกประสงค์ด้วย และเรื่องช่วงล่างทุกคนไม่ต้องพูดถึง เชื่อเถอะว่าใครที่เคยขับรถมาจะรู้ว่ามิตซูเป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่ช่วงล่างดีหนึบแล้วก็แน่นเข้าโค้งสะดวกสบายมากกว่าแบรนด์หลักอีกนะเอาจริงๆแล้วก็คันนี้มาพร้อมกับกล้อง 360 ขนาดถอยจอดมาพร้อมกับกล้องหลัง เพราะฉะนั้นผู้หญิงขับได้ผู้ชายขับได้พ่อบ้านขับได้แม่บ้านขับได้ค่ะ และสำหรับใครนะที่กังวลค่ะว่าเจ้าคันนี้นั้นเนี่ยนะจะมีชนหนักมาหรือเปล่า จะกอไมล์มาไหมจะเจอน้ำท่วมมาหรือเปล่า จะตัดต่อสวมป้ายเปลี่ยนป้ายอะไรต่างๆในนามมาหรือเปล่า นี่เลยค่ะ เกียร์โคหน้ารถค่ะ ตรวจสภาพแล้ว 274 จุดจากบริษัท Goo Inspection นะคะ เพราะฉะนั้นทุกคนไม่ต้องกังวลเลยนะ วันนี้ถ้าหลายคนบอกโอ๊ยน้องพี่ดูรถไม่เป็น เรามีผู้เชี่ยวชาญมาดูรถให้เรียบร้อยแล้ว Goo Inspection นะคะ เป็นมาตรฐานรถโดนใจนะทุกคนที่อยู่ตรงนี้นะ เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นมาตรฐานรถโดนใจที่เป็นเขาเป็นบริษัทแยกไม่ใช่บริษัทที่ขึ้นกับเต็นท์เรานะทุกคนนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยทุกคนสบายใจได้เลยนะคะเขามาตรวจให้เรียบร้อยมีคุณมาริโอเป็นพรีเซนเตอร์นะคะกับเว็บไซต์นี้เพราะฉะนั้นรถทุกคันที่ขึ้นเว็บไซต์นี้ได้ หรือตรวจสภาพผ่านจะเป็นรถใช้แล้วที่สมบูรณ์แบบทั้งเครื่องยนต์แล้วก็ตัวถังนั่นเองค่ะใครสนใจคันนี้งบออกรถ0 บาทงบผ่อน 7-8 พันนะคะได้กระบะยกสูงแบบนี้เกียร์ออโต้ตัวท็อปเป็น Mega Cab แบบ GT Plus ด้วยนะ อยู่จังหวัดไหนก็ออกได้พนักงานบริษัทของเงินเดือน 15,000 บาทขึ้นไปจบคนเดียวไม่ต้องค้ำไม่ต้องร่วมเลยค่ะสำหรับใครที่สนใจคันนี้นะคะ สามารถติดต่อตาม contact ด้านล่างนี้ได้เลยนะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ